มาดูกันต่อครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ FINO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับที่โดดเด่นด้วย Blue Claw Technology และไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Projector นะครับรวมถึงจุดเด่นนะครับที่ถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยก็คือการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ อี แปดสิบห้า ได้นี่คือ Yamaha FINO หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบห้า นี้ครับ รายละเอียดต่างๆของ FINO หนึ่งสองห้า มีอะไรกันบ้างในช่วงนี้มาฟังกันดูครับ
ได้เวลา feel ใหม่ ใหม่ Yamaha FINO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวฉีด ครั้งแรกในโลกของผู้นำ automatic แฟชั่นที่ทุกคนรอคอย แรงกว่าด้วยเครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แรงขึ้น เร่งแซงได้อย่างใจ บิดมันสุดฟิน ล้ำกว่าด้วยเทคโนโลยี Blue Core เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น และลดการสูญเสียกำลังทำให้ Yamaha FINO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ทั้งความแรงแบบเต็ม ซีซี พร้อมประหยัดน้ำมัน และช่วยลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เหนือกว่ากับครั้งแรกในเมืองไทยกับความประหยัดสุดๆของ FINO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่สามารถเติมน้ำมันได้หลายประเภทจนถึง อี แปดสิบห้า ด้วยความชาญฉลาดของสมองกลอัจฉริยะ Flex Fuel Vehicle ที่คำนวณค่าการจ่ายน้ำมัน ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมไปตามประเภทน้ำมัน ประหยัดกว่ารถในระดับเดียวกัน สวยกว่าด้วย styling ใหม่ในแบบผู้นำแฟชั่นตัวจริง และยังคงฟังก์ชันที่เหนือกว่า auto แฟชั่นในระดับเดียวกัน ใหม่ ครั้งแรกในรถ automatic แฟชั่นกับไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Style Projector พร้อมไฟหรี่ Diamond Cut Lens สวยเท่ เก๋จัด สว่างเห็นชัดแต่ไกล กุญแจรีโมทอัจฉริยะ Answer Back System เปิดช่องกุญแจอัตโนมัติพร้อมไฟเรืองแสงและส่งสัญญาณบอกตำแหน่งรถ และทุกจุดยังคงความเป็นที่สุดของฟีโน่ไว้อีกมากมาย Yamaha FINO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความลงตัวใหม่ใช่ทุกแนว FINO Fits All Feelings.